กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพิพิธ รัตนรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตสองพรรครวมไทยสร้างชาติกับผมขออนุญาตหารือท่านประธานสภา ดังนี้สักสามเรื่องครับเนื่องจากกับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลดอนสักอำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ใหญ่นายธนกิจเจริญธรรมกับผมได้ลงในพื้นที่ได้เห็นถึงความเดือดร้อนการขาดแคลนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปัญหาเรื่องน้ำประปาขาดแคลนน้ำไม่ไหลไหลน้อยมากครับ พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่มีครัวเรือนทั้งหมดประมาณสองร้อยเก้าสิบสามครัวเรือนประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านจำเป็นต้องอาศัยน้ำประปามาใช้ในครัวเรือนมีโรงเรียนมีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวนประมาณร้อยกว่าคนซึ่งเบื้องต้นมีการประปามีการประสานงานขอประมาณในการวางท่อน้ำให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมแต่งบประมาณไม่เพียงพอซึ่งเรื่องดังกล่าวค้างอยู่ที่การประปาส่วนภูมิภาคของจังหวัดกับผมขอฝากท่านประธานสภาที่เคารพฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดช่วยเร่งรัดพิจารณาจัดสรรงบประมาณในการขยายระบบท่อประปาในเขตพื้นที่ให้กับชุมชนบ้านดอนสักด้วยครับท่านประธาน ครับ ประการที่สองขอตะไลครับประการที่สองคือ เนื่องจากโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันมีคนไข้เข้ารักษาจำนวนมากทั้งชาวบ้านในพื้นที่และแรงงานข้ามชาติกับผมได้รับเรื่องมาจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล กาญจนดิษฐ์และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายธานินทร์นวลวัฒน์ ปัญหาโรงพยาบาลรองรับผู้ป่วยในได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงแต่ปัญหาอยู่ว่าปัจจุบันผู้ป่วยมาใช้บริการจริงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเตียงต่อวันจำนวนผู้ป่วยไม่เพียงพอกับปริมาณผู้ป่วยในในแต่ละวันที่มาใช้บริการจึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงต่อเติมตัวอาคารเพื่อวางมาตรฐานรองรับให้ผู้ป่วยในเพียงพอกับปริมาณผู้ป่วยที่มาใช้บริการแต่ละวันครับท่านประธานกับผมขอความอนุเคราะห์ขอจัดสรรงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขที่มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของพ่อพี่น้องประชาชนของอำเภอกาญจนดิษฐ์ด้วยครับท่านประธาน ครับสไลด์ที่สามครับ ปัญหาปัญหาข้อสไลด์ที่สามคือปัญหาของการท่องเที่ยวตำบลเกาะเต่าอำเภอ เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงันในแต่ละปีมีจำนวนมากในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณสามแสนกว่าคนและก่อนหน้าการปกติเฉลี่ยตกประมาณปีละหกแสนกว่าคนจากสภาพที่เกิดขึ้นเห็นได้ว่าสะพานท่าเทียบเรือเกาะเต่ามีขนาดเล็กและมีสะพานเก่าสามารถเห็นได้ชัดในช่วงฤดูของการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวแออัดจนทำให้นักท่องเที่ยว ไม่ล้นออกมาข้างนอกไม่สามารถสัญจรไปมาได้การใช้ถนนหนทาง อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ทำให้เกิดลักษณะ ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับการท่องเที่ยวเกาะเต่ามีศักยภาพที่สวยงามน้ำทะเลสวยปะการังสวยเป็นสถานที่ผลิตนักเรียนดำน้ำอันดับหนึ่งของโลกสร้างชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้ประเทศมายาวนานเมืองสมุยและเมืองพะงันและเมืองเกาะเต่ามีความอุดมสมบูรณ์เรื่องการท่องเที่ยวสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้ให้ประเทศไม่น้อยกว่าเมืองท่องเที่ยวที่อื่นครับท่านประธานพี่น้องชาวเกาะสามเกาะประกอบด้วยสมุยพะงันและเกาะเต่าขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้มาเยี่ยมเยือนพบปะพี่น้อง ผู้ประกอบการ เพื่อเป็นเกียรติให้กับพี่น้องชาวเกาะทั้งสามเกาะ
ครับ
ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ